ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กวนชางซิน เมื่อเห็นว่ากวนชางซินรับปากแบบนั้นราชามังกรแดงก็พอใจอย่างมากจนยิ้มกว้างออกมายิ่งกว่าเดิมดีงั้นคงต้องรบกวนท่านกวนด้วย ในมุมมองของราชามังแกรงแล้วเนื่องจากพวกมันได้ขอให้กวนชางซินช่วยเหลืองั้นพวกมันก็ควรมีท่าทีที่เหมาะสม พวกมันควรจะเคารพอีกฝ่ายและไม่ทำอันตรายต่อกวนชางซิน แต่เมื่อกวนชางซินได้ยินดังนั้นมันก็ทำให้เขาถึงกับลนลานขึ้นมาไม่ไม่ราชาเรียกแค่ชื่อข้าก็ได้ข้าคนนี้ไม่สมควรได้รับสิทธินั้นหรอก โอ้ท่านกวนไม่จำเป็นต้องถ่อมตัวเช่นนั้นเจ้าสอนเราในการก่อสร้างและเราก็ควรเรียกเจ้าว่าท่านน่ะถูกแล้วแม้ว่าราชามังกรจะเป็นพวกอารมณ์ร้อนแต่มันเองก็พอมีเหตุผลอยู่บ้าง มันได้บอกกับสัตว์อสูรที่อยู่ด้านหลังมัน พวกเจ้าจำไว้ว่าต้องทำตัวดีๆกับท่านกวนในอนาคตถ้าใครกล้าที่จะไม่เคารพเขาข้าไม่ปล่อยเอาไว้แน่ หลังจากที่ได้ยินแบบนั้นสัตว์อสูรรอบๆต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าท่านกวน นี่มันกวนชางซินทั้งตื่นเต้นและกังวล สุภาพเกินไปแล้ว เจ้าไม่ใช่ผู้หญิงไม่ต้องเหนียมอายไปหรอกราชามังกรแดงหัวเราะออกมา อย่าปฏิเสธเลยไม่งั้นแล้วมันจะเป็นการดูถูกข้า เมื่อราชามังกรแดงพูดแบบนั้นออกมาจิ้งจอกพันหน้าก็ถึงกับมองค้อนอีกฝ่าย กวนชางซินลังเลไปสักพักก่อนที่จะพยักหน้าได้ในเมื่อราชาบอกมาแบบนั้นงั้นข้าก็ควรรับเกียรตินี้เอาไว้ แต่สิ่งที่เจ้าพูดเมื่อครู่นี้มันเป็นการดูถูกผู้หญิงไม่ใช่หรือไงจิ้งจอกพันหน้าฮึดฮัดใส่ เมื่อได้ยินแบบนั้นกวนชางซินก็ปิดปากเงียบทำทีว่าไม่ได้ยินการทะเลาะกันระหว่างราชามังกรแดงกับจิ้งจอกพันหน้านั้นคนที่อยู่ขอบเขตว่าส่วนขั้นกลางอย่างเขาไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งเกี่ยวได้ เสียงหัวเราะของราชามังกรแดงหยุดลงหลังจากที่มองไปยังใบหน้าที่เย็นชาของจิ้งจอกพันหน้ามันก็อดไม่ได้ที่จะตัวสั่นแล้วหัวเราะออกมากลบเกลื่อน ฮ่าฮ่าจิ้งจอกพันหน้าค่าค่า ใบหน้ามันเต็มไปด้วยเหงื่อที่ผุดขึ้นมาและดูสลดอย่างมาก ข้าลืมไปได้ยังไงว่านางก็อยู่ด้วย บุคลิกของจิ้งจอกพันหน้าไม่เหมือนกับจิ้งจอกอื่นๆนางโหดร้ายและอารมณ์ร้อนยิ่งกว่า เมื่อเห็นท่าทีของราชามังแกรงจิ้งจอกพันหน้าก็เตือนขึ้นมาด้วยท่าทีไม่พอใจ เจ้าจงระวังปากให้ดีหากข้าได้ยินคำพูดเช่นนี้อีกครั้งเจ้าคงโทษข้าไม่ได้ ได้ได้ราชาผู้นี้ไม่สิข้าจะระวังไว้ในอนาคตราชามังแกรงใช้กรงเล็บปาดเหงื่อของตน ตอนที่บรรยากาศนั้นดูกระอักกระอ่วนก็มีเสียงตัดฝ่าสายลมดังขึ้นมาทุกคนต่างก็เงยหน้าขึ้นมองและพบกลุ่มสัตว์อสูรนกบินเข้ามาอย่างรวดเร็วแต่ละตัวนั้นแผ่พลังอันแข็งแกร่งออกมา ราชาอินทรีปีกฟ้าและลูกน้องได้กลับมาแล้ว เมื่อเห็นบรรยากาศเช่นนั้นกวนชางซินก็อดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายด้วยความโล่งงอกหลังจากนั้นไม่กี่อึดใจราชาอินทรีปีกฟ้าและลูกน้องก็ลงมาที่พื้นตอนที่พวกนั้นเกือบจะลงมาถึงพื้นพวกนั้นก็ลดขนาดลงไปดินที่หลังนั้นถูกกองไว้ในหลุมหลุมตอนนี้โดนถมจนกลายเป็นเนินเขาไปซะแล้ว ร่างของราชาอินทรีปีกฟ้ามุดออกมาจากโคลนก่อนจะกระพือปีกอยู่หลายครั้งหลังจากที่สลัดฝุ่นจากตัวแล้วมันก็ได้บินไปหาราชามังแกรง นี่ใครกันราชาอินทรีปีกฟ้าคิ้วขมวดเมื่อเห็นกวนชางซินยังไงซะการสร้างตึกให้กับสำนักก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าอายสำหรับมัน ราชาอินทรีปีกฟ้าไม่ต้องการให้คนนอกรู้เรื่องนี้เพราะแบบนั้นมันจึงมองไปที่กวนชางซินด้วยท่าทีไม่พอใจ การถูกมองโดยราชาอินทรีปีกฟ้านั้นทำให้กวนชางซินหวาดกลัวจนหน้าซีดตอนนั้นทั้งตัวของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อที่ผุดขึ้นมา เจ้านกขนยุ่งนี่คือท่านกวนข้าเป็นคนบอกให้จิ้งจอกพันหน้าไปพาเขามาแนะนำการสร้างตึกให้กับพวกเราเจ้าอย่าทำให้เขากลัวราชามังแกรงมองไปที่ราชาอินทรีปีกฟ้าด้วยท่าทีไม่พอใจ หากเจ้าคิดว่าเจ้าจะสร้างตึกได้เองงั้นเจ้าก็ลองทำดูยังไงซะข้าก็ไม่มั่นใจในเรื่องแบบนี้ เมื่อได้ยินแบบนั้นราชาอินทรีปีกฟ้าก็เลิกคิ้วทันทีมันเงียบไปสักพักและพยักหน้าให้กับกวนชางซินท่านกวนข้าขอโทษด้วยมันทำให้เจ้ากลัวงั้นหรือ ราชามังแกรงทำการแนะนำกวนชางซินอีกรอบท่านกวนข้าขอแนะนำให้รู้จักเจ้านกขนยุ่งนี่ก็เป็นเจ้าแห่งเขตมืดคนนอกจะเรียกมันว่าราชาอินทรีปีกฟ้า ราชาอินทรีปีกฟ้ากวนชางซินกลืนน้ำลายและแอบถอนหายใจ เจ้าแห่งเขตมืดอีกตัว นอกจากจิ้งจอกพันหน้ากับราชามังกรแดงแล้วก็ยังมีราชาอินทรีปีกฟ้าอีกด้วย ตอนนี้เจ้าแห่งเขตมืดทั้งสามตัวได้มาอยู่รวมกันที่นี่ ในอาณาจักรโรจวะจิ้งจอกพันหน้านั้นโด่งดังที่สุดและยังเป็นที่รู้จักดีที่สุดในฐานะเจ้าแห่งเขตมืดราชามังแกรงและราชาอินทรีปีกฟ้านั้นโด่งดังน้อยกว่าผู้คนรู้จักพวกนี้น้อยกว่าแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีใครรู้จักพวกนี้อันที่จริงแล้วผู้บ่มเพาะทุกคนที่บ่มเพาะพลังไปจนถึงขอบเขตว่าส่วนนั้นต่างก็เคยได้ยินเรื่องเจ้าแห่งเขตมืดทั้งสามกวนชางซินก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น กวนชางซินไม่คิดว่าเจ้าแห่งเขตมืดทั้งสามจะมาปรากฏตัวตรงหน้าเขาเช่นนี้เขายังไม่ทันได้เตรียมใจรับเรื่องนี้เอาไว้ ท่านกวนเราต้องทำอะไรกันต่อราชามังกรแดงถามด้วยท่าทีคาดหวัง